ด่วน เพจหลัก ของป้าแจ๋วนาริตะ โดนปิดกั้นสร้างรายได้ เพราะเหตุนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ก็เห็นหลากหลายเพจครับได้มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารว่าเพจป้าข้างบ้าน นะครับ ได้มีการโดนปิดกั้นสร้างรายได้ นะครับ ผมก็เลยเข้าไปเมืองความเคลื่อนไหว นะครับ ว่าโดนปิดกั้นจริงหรือไม่ และก็เกิดจากสาเหตุอีหยังนะครับ กล่าสุดครับการได้ไปเห็นทั้งเพจป้าแจ๋วนะครับ เพิ่นได้มีการโพสต์แจ้ง FC หลุดราคาลูกเพจของเพิ่นเองแหละครับประกาศหลายคนนะครับ ที่ได้มีการติดตามน้องนาริตะน้องโตเกียวนะครับ ในอิริยาบถที่ เพิ่นบอกว่าเพจเพิ่นนะครับ ถูก ปิดกั้นการสร้างรายได้ เป็นเวลา1 เดือนนะครับพร้อมกันนี้เพิ่นกับฝาก เพจนะครับสำรองไว้ให้ FC ได้กดติดตามเพื่อที่จะเข้าไปเมืองข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ น้องนาริตะและก็น้องโตเกียวครับ การถูกปิดกั้น การสร้างรายได้ ของเพจป้าแจ๋วหลักๆกะ บ่หนีจากประเด็นกรณีที่ นะครับ อาจจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเด็กนะครับ แล้วก็ บ่มีผู้ใหญ่ นะครับ หรือไม่มีผู้ปกครองอยู่ในเฟรม เช่น การถ่ายคลิปนะครับ หรือการนำเสนอเรื่องราวของเด็กนะครับ โดยให้เด็กอยู่เพียงลำพัง หรือถ่ายคลิปหรือเฮ็ดคลิปเอง ประมาณนี้แหละครับ ซึ่ง ทางแพลตฟอร์มบ้านสีฟ้าเขาถือว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ และก็มันมีพรบคุ้มครองเด็กนะครับ ในการที่ จะเฮ็ดคลิปหรือนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเด็กเพียวๆ โดยที่ไม่มี ผู้ปกครอง นะครับ ดูแลหรือผู้ปกครองอยู่ ร่วมคลิปร่วมเฟรม แล้วก็ภาพนั้นๆนะครับก็เป็นประเด็นหลักๆนะครับ หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นว่ามีคนกลั่นแกล้งหรือไม่มีคน ไปกดรายงานหรือไม่ครับ ถ้ากดรายงานนี่ มันต้องหลักหลายพันคนนะครับ ถึงจะสามารถให้ แอปบ้านฟ้าเขาเห็นว่า คอนเทนต์ที่เรานำเสนอหรือเพจที่เรานำเสนอนี่ มันสุ่มเสี่ยงและมันละเอียดอ่อนเรื่องใดบ้าง ยายดูหูครับป้าแจ๋วนะครับแล้วก็ป้าแอนนะครับ ถือว่าเป็น สองบุคคลนะครับที่ได้รับ การอนุญาต จากทั้งหมอลำสาวและก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในการที่ นะครับให้มีการถ่ายคลิปได้ลงรูปได้นำเสนอเรื่องราวข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับน้องนาริตะและก็น้องโตเกียวได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความเสียหายแหละครับเพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นเพจใหญ่ผู้ติดตามหลักหลายแสน และที่สำคัญครับการถูกปิดกั้น รายได้เป็นเวลา1 เดือนนี่ก็เฮ็ดให้รายได้ของเพิ่นบ่เข้าแล้วครับ นะครับในการที่จะ สร้างรายได้หรือทำคลิปเกี่ยวกับน้องนะครับเฮ็ดได้ครับแต่ว่ามันไม่สร้างรายได้แค่นำเสนอเรื่องราวข้อมูลข่าวสารธรรมดาได้ครับเพิ่นก็เลยให้ FC และก็ลูกเพจ ของเพิ่นนะครับได้ไปติดตามนะครับเพจสำรองเพิ่นนะครับตามที่ผมขึ้นใน FC ได้เห็นนี่แหละครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันต้องระมัดระวังนะครับนั่นก็คือการนำ คลิปเด็กหรือ การนำรูปเด็กเพียวๆที่ ล่อแหลมและก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจังซี่นะครับ ทางกฎเกณฑ์กฎชุมชนของ บ้านสีฟ้าหรือแม้กระทั่ง YouTube เองนะครับเขาระมัดระวังมากๆเรื่องนี้นะครับถือว่า ไผนำเสนอแล้วนะครับมันเกี่ยวพันกับเด็กนะครับถือว่า เป็นเรื่องเนื้อหาสาระที่ขัดแย้งกับชุมชนของแต่ละแอปที่เขามีกฎเกณฑ์หรือเขาวางกฎเกณฑ์การสร้างรายได้ไว้นะครับฉะนั้นแล้ว นะครับเพิ่นก็ต้องใช้เวลาอีกโดนละครับกว่าจะกลับมาสร้างรายได้อีกครั้งหนึ่งช่วงนี้นะครับเพิ่นก็ไม่สามารถที่จะมีรายได้ ในการที่จะมาใช้จ่าย แล้วก็ดำเนินชีวิตประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพิ่นก็จะมีทุนสำรองเพิ่นอยู่นั่นละ FC ครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้ฟังนะครับผู้ใดนะครับที่ติดตามน้องนาริตะน้องโตเกียวก็ได้สิได้เห็นนะครับว่าเพจเพิ่นโดนปิดกั้นนะครับการสร้างรายได้เลยนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอตรวจขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับ ที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาผ้าจากพอกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ